ก้อยสาวอิสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้า มา มา มาเด้อ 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 มาเลี้ยงงัวนำกัน ปล่อยงัวออกมาแล้วจ้ะ มื้อนี้แดดฮ้อนฮ้อน ฝนก็ตกเนาะ บ่มีหม่องเลี้ยง ฝนตกเมื่อวานนี่ตกแฮงจ้ะ นี่น้ำหง ถ้าบ่ซั้นคนมาผายเขาเบิดแล้วจ้ะ เมื่อวานนี่ดินมันกำลังแห้งพอดีเนาะ กำลังกำกามพอผายเขาได้เนาะ มันเป็นดินเหนียวจ้ะนี่ อันนี้นาก้อยคือกันนี่ บ่ซั้นได้ไปผายเขามื้อนี้ มาที่นี่อัน ฝนมันตกใส่จ้ะ เมื่อวานนี่ก็ไปฉีดยามันอยู่ดงเนาะ ฉีดยามันอยู่ดง ต้นดอกรัก ดอกโศกสีม่วง ดอกรักสีขาว ดอกรักสีม่วง นั่นดอกรักสีขาว เอามาปลูกไว้นาเจ้าของ มันตายยากดอกรักมัน แม่เอามาปลูกไว้กันคู่ แม่มันคือบ่กินให้แม่ละแม่เอ๋ย ลัดมันกินหน้าพี่ทิมก่อน ในสางนี่เด้ มันคือบ่ลงไปกิน มันโลมติ เป็นหญ้าไส้นี่ติ มึงว่าน้อยพอดาพอดา มึงมันหาวดีดักดองดอง มาคำผ่า มันบ่มีแม่ แม่มันตายแต่ได้ 2 เดือนจ้ะเนี่ย ตายแต่มันกำลังหัดกินหญ้าใหม่ๆมันนะ มันจ่อย มันบ่ได้กินนมนำแม่มัน บ่มีแม่คือหมู่ ปีนี้ต้นบักกูดเริ่มงามแล้ว บ่กระแดงคือเก่า เอิ้นลูกดีเว้ย อีพุดนี่เว้ย เบิ่งเปียง มันเปียก ไฮ่นามันเปียก เบิ่งมันยืนซ้อยล่าอยู่เทิงคันแทพุ้น แม่ทั้งพูนเพิ่นไถไปแม่ ทั้งเฮาไปเลี้ยงเพิ่นไถไป ไปบ่ได้เตะ หมู่บ้านแม่เลี้ยงใด เอามื้อนี้กะเลี้ยงอยู่นี่ซะก่อนซะนะ บ่มีหม่องไป สิได้ขึ้นโคกแล้ว ไปได้บ่ แม่คือบ่ไปเบิ่งสันมื้อเช้านี่ บ่มีหม่องเลี้ยงก็ไปโคกสันตัว เนาะเท้า ย่างย่อยย่อย มันสิไป มันสิไป ห้องบ่บ่
แม่นฝนบ่ตกฝนพอได้เลี้ยงอยู่มันสิถอกสิไถ มันสิได้กินมันบ่ไหว
มันไปบ่ได้ดอกมันสิไต่กันแท้เพิ่น หญ้าอยู่ไฮ่งามงามในป่า
แม่คือมันไปกินได้บ่ปีนี้
ไปได้อยู่ถึงว่ายายสอนยังไปได้ ทางไฮ่เฮาไหม ไปได้เด้ไปทางไฮ่เล่านี่เด้ มันมีถนนแหมถนนต้นบะเขียบแล้วอ้อมหัวไว้ให้งัวไปอยู่แหม
โอ้พญาสอน ว่าพญาสอนก็ไปได้แต่มันหน่อยตัวเนาะ
งัวยายขึมก็ไปได้ไปทางไฮ่เล่าพุ่นน่ะ ไปออกหัวไฮ่เล่าน่ะ ไปนำทางเล่าน่ะ เพราะว่าเราเฮ็ดทางอันนั้นไว้เด้ เราอ้อมหัวไว้ เราก็ไล่ไปเลี้ยงไฮ่เล่าที่หญ้างามๆอยู่เด้ล่ะ เออ ให้ที่เราบ่ปลูกมันสงสัยเราเอาไว้เลี้ยงวัวหรือเปล่า
แม่น่ะว่าโอ้ที่แรกแล้วว่า สิ ให้ไปกินหญ้าแห้งซะก่อนแล้วบัดนี้ก็ปลูกมันสั่นบัดนี้เนี่ย แต่พอไปกินหญ้าแล้วติดใจว่า
อยู่ดีติ
คือว่าจงไว้เลี้ยงวัว ว่า เอ๊ะตัวไหน
ตีกันอีกแล้ว แม่ อันเด อีเขาส่งร่องสองตัวมันเด อีหันหน้าไปทางพุ่นตรงโกกระเดา อีฝรั่งน่ะ อีนาค
ตัวนั้นมันจะเป็นขากับเอี้ยน แม่ไอ้สวยเหรอ ตัวนั้นน่ะมันขากับแม่ไอ้สวยอ่ะ
อย่า สุรู้ว่าบ่มีหม่องเลี้ยงบ่ฮะ สุคือบ่เล่ม เหม็นขี้เจ้าของติ อยู่ใกล้คอกมันเหม็นขี้เจ้าของบ่ วิลลี่บ่ลงเลยบ่ลงจากกันแท้เลยวิลลี่เนี่ย วิลลี่เนี่ยสิได้กินบ่หญ้า ยามมื้อแลงก็บ่เข้าคอก
หญ้าของมันหน่อย
เออลงมาเลยวิลลี่เนี่ยบ่ลงกันแท้เลยเนี่ย แต่เดี๋ยวเห็นนี่ไต่กันแท้งมๆอยู่ ตั้งแต่ยามพุ่นมันหังบ่มีหญ้าแห้นปานนี้ตะสู เดียดตัวไปนอนเปีย มันก็ห่อเขา บ่นอนแป้นธรรมดานั่น บ่นอนพื้นที่มันเสมอเสมอกัน
ไปนอนเปรย์แบบนั้นเปียก
วิลลี่ ก็นั่งรัดอยู่ห่มหายได้อยู่เลยเนี่ย นั่งรัด คนละทางอะ
ปีละมาแล้วพุ่นน่ะปีละปีเฮ็ด
ปีกายแล้วเฮ็ดบ่ซะ
เราบ่เฮ็ดเราก็บ่ได้ลงทุนเราบ่ได้เสียเงิน
เออ
เรามาเฮ็ดไว้เราก็บ่ได้เกี่ยวเราก็บ่มาเกี่ยวได้2 ปีแล้ว
ให้คนเฮ็ดแล้วเขาปันกันโลด
ไอ้ที่แล้วก็ปันกันแล้วสำบายดี
เนาะ
แล้วก็ไม่เฮ็ดเป็นหมองนั้นช่วยไปยังหาล่ะ
มันแรงก็บ่ได้ตัว
อะไรล่ะก็มันแรงมันก็บ่ได้แล้วบ่ได้เฮ็ดมันก็บ่ได้แล้วมันแรง
บ่แต่คนย่างมันก็ย่างคือกันหันหลังให้มันก็ย่าง มันคิดว่ามันสิได้ขึ้นไปทางเทิงพุ่นอีกแล้ววะ ปลาได้ตัวนี้คือนมต้นแต่มันมีลูกน้อยติเนี่ยเขาออมๆนี่ มันมีลูกน้อยติ อย่า ตูเห็นคนบ่ล่ะเนี่ย งัวหน่อย แพนด้า แพนด้าเอ้ย แพนด้า แม่มึงเด้ แม่มึงเด้ มึงเอาอันตีนเกาตามึง <laughs> เอาตีนเกาตาเจ้าของ เป็นเบ้าตาดำอยู่แท้